สวัสดีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีพฤษภ ธาตุดินค่ะ โสดและมีประเด็นค่ะ 16 ถึง 30 มิถุนายน 2565 นะคะ ภาพรวมค่ะวันที่ เราอ่านดวงดาวของวันที่ 30 มิถุนายน 2565 นะคะ 12 ราศีค่ะเพื่อนๆ ตามเล่าเรื่องราวของเพื่อนๆชาวพฤษภธาตุดินค่ะ ครึ่งเดือนหลังนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ยัง ติดตามสนับสนุนกันต่อไปค่ะ กายใจแข็งแรงนะคะ เพื่อนๆมีความสุขรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะ มุ่งหวังสิ่งใดขอให้พบกับความสมปรารถนานะคะ กายใจแข็งแรงค่ะ คนโสดนะคะ คนโสดค่ะ คนหล่อคนสวยนะคะ มีเสน่ห์นะคะ เนื้อหอมค่ะ มีพลังนะคะ พลังเหลือเฟือเลย สมดุลลงตัวกับชีวิตค่ะ ชีวิตนี้ ก็มีรักเข้ามาให้เลือกนะ รักซ้อนค่ะ ทำไงได้ ดูแล้วมีเสน่ห์นะ คนมีเสน่ห์นะ ก็ได้พบกับเพื่อนนะคะ ติดต่อสื่อสาร ออนไลน์กันต่อไปนะ มีโอกาสได้แต่งงานค่ะนะทำต่อไปค่ะ อยู่กับปัจจวัต กิจวัตรประจำวันนะ ทำให้ดีที่สุดนะคะ พบรักที่ถูกใจนะ แต่เลือกได้หนึ่งเดียวนะคะ คนที่ถูกใจนะคะ มีความหวังมีกำลังใจมาให้ ต้องเปิดเผยนะคะ ต้องโปร่งใสค่ะคนโสด ก็จะมีข่าวดีที่รอคอยได้แต่งงานได้เลยนะคะ ได้พบกับ ผู้ที่นำพาความสุขมาให้รุ่งเรืองนะคะ การเงินดีมากเลยนะคะ ความรักดี การเงินก็ดีนะคะ นะจะมีคู่แล้วค่ะ ดาวศุกร์ทับลัคนาค่ะ ความหวังใหม่สดใสนะคะ นะ คนโสด ปรารถนาจะแต่งงาน มีบุตรนะ อุ้มท้องตั้งครรภ์นี่ก็เตรียมฉลอง บุตรเลยนะคะ นะ เป็นคู่ที่จะอยู่กันจนแก่จนเฒ่านะคะ ข่าวดีที่รอคอยนะ ไม่ปล่อยค่ะงานนี้ ฐานะ การงานมั่นคง งานนี้ก็ทำยาวนานอีกต่อไปนะคะ ไม่ต้องหางานใหม่แล้วค่ะ งานนี้แหละค่ะ ได้พบกับ คู่ครองคนรักเลือกได้หนึ่งเดียวนะคะนะ คู่ค่ะ ต้องโปร่งใสค่ะมีบุญเก่านะคะมีสิ่งแลกเปลี่ยนให้แก่กันก็คือไปพบกับคน อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ พบแล้วถูกใจ สตรีนารีอุปถัมภ์นะได้พบกับคนที่มี ฐานะ การงานการเงินดีค่ะ ก็จะได้มี บุตรหลานบริวารมีสัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะ คู่บุญบารมีค่ะไปดูค่ะอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วที่รักที่ไม่ได้เลือกนะรักซ้อนนะคะ เลือกได้เพียงหนึ่งเดียวค่ะ จะได้ไม่วุ่นวายนะคะในเรื่องคู่ค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งนะเสาในเรือนเสาสุภะนะ ถ้าจะแต่งงานกับคนนี้ก็ไม่ได้แต่งหรอกนะ มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ของเขาเองนะอันนี้คนที่ไม่ได้เลือกนะคะ คู่อีกคนหนึ่งนะคะ ห่างหายกันไปเขามีกรรม เป็นเผ่าพันธุ์ของเขาจากอดีตชาติถึงปัจจุบันชาตินะแม้ว่าจะเป็นคู่ของ ชาวพฤษภนะ เขา ก็ยังคงขึ้นคานอยู่แล้วนะ เป็นคนเก่งนะคะมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมค่ะสติปัญญาสมองดีค่ะ เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งนะคะ สิ้นสุดการรอคอยนะ เขาก็ได้พบคู่ของเขาเองแล้วนะ เป็น คู่เทวดานางฟ้าจัดสรรให้นะ คนเก่งนะคะ คนแข็งแรงค่ะ คนที่เข้มแข็งนะเป็นดาราโดดเด่นดังมาเจอกันนะคะเป็นเดอะสตาร์นะคะ การงานนี้มั่นคงรุ่งเรืองค่ะ ได้ทำงาน work from home งาน อนุรักษ์นิยมงานเกี่ยวข้องกับสตรีนะคะ เกี่ยวข้องกับสุขภาพดีมากค่ะ ข่าวดีที่รอคอยนะบ้าน OR สวยหรูหราสดใสนะคะ work from home นี้ก็ มีความหวังมีกำลังใจการงานอาชีพนี้ มีชื่อเสียงนะคะการเงินนี้ มีเก็บออมแล้วก็หาต่อไปไม่ประมาทกับการดำเนินชีวิตนะคะก็ ขยายผล ริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานต่อไปนะเขามีผลบุญทำกรรมแต่งของเขานะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อันนี้คนที่ไม่ได้เลือกนะคะ ดาราโดดเด่นดังเหมือนกันค่ะ เขานี่ก็ไปเริ่มต้นใหม่กับการงานแล้วนะคะ มีคู่นะคะแต่เขาเลือกที่จะมุ่งไปที่ การงานการค้าค่ะเป็นผู้มี กำลังใจชีวิตที่เข้มแข็งมากค่ะเป็นคน ดีคนหนึ่งนะคะ รุ่งเรือง งานกสิกรรม งานที่ทำมายาวนานนี้ก็ประสบความสำเร็จงานเกี่ยวข้องกับ บรรพบุรุษทำมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะคะสำเร็จนะคะ เป็นคนที่ดำเนินชีวิต ด้วย การเดินหน้าต่อไป ทำในสิ่งใหม่ๆไม่ต้องห่วงเขานะคะ แนวโน้มให้กับ คนโสดนะ คนโสดนี่ก็บุกต่อไป move on ไปข้างหน้านะ ก็ยังตามติดอ่านข้อความเขาอยู่นะ ทำไงได้นะ ตราบใดที่ยังมีสื่อโซเชียลมีเดียนะ ก็นะ คอมพิวเตอร์นะ ก็ จะส่องก็ส่องไปไว้ใจตนเองว่าการหมุนเวียนในเรื่องคู่ ย้ายคู่ย้ายงานย้ายบ้านนะความสุขจะมาเยือนนะคะเสาในเรือนเสาสุภะ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะปรับทัศนคติเข้าหากับการเริ่มต้น กับสิ่งใหม่นะคะ ก็จะได้พบคู่นะต่างกัน พื้นเพทัศนคตินะก็รอดปลอดภัยนะคะ คนเรา ต่างที่มาที่ไปนะคะไว้ใจว่าตนเอง จะปรับตัวเข้าหาสิ่งใหม่ๆได้นะไม่ต้องคิดเยอะค่ะ สิ่งเก่าจบไปแล้วไม่ต้องนำมาคิดเครียดกับสิ่งที่ยังไม่เกิดนะคะ นะก็จะได้ ลงจากคานนะคะจะได้คู่ค่ะนะ ก็จะได้ฉลองความสำเร็จลงตัวแล้วนะคะ ปรับทัศนคติค่ะในเรื่องของ การที่ จะ เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าอยากจะมี ครอบครัวนะคะ บ้านหลังใหม่ของตนเองนะสร้างได้ ด้วยการมุ่งต่อไปนะคะเริ่มต้นได้ที่ การปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่นะคะคนโสดนะ ก็อะไรที่วางเฉยกับสถานการณ์ได้ก็ปล่อยวางนะคะ มุ่งไปที่ กรรม ปัจจุบันกรรมนะฉลองความสำเร็จทำให้ดีที่สุดนะคะไม่มีปัญหาเรื่องการงานการที่ จะ เปลี่ยนแปลงชีวิตนะ ก็จะได้พบกับ ความ สุข สงบ นะ ก็คือการ วางเฉยบ้างนะ เพื่อการเริ่มต้น ชีวิตใหม่ค่ะ ให้คำแนะนำกับ เพื่อนๆคนโสดนะคะ เข้าถึงลึกซึ้งผันแปรนะคะ คิดใหม่ค่ะ ในเรื่องการแต่งงานมันก็คือ การเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่นะForgiveness ให้อภัยเริ่มที่ตนเองนะคะอโหสิกรรมเริ่มที่ตัวเรานะคะไม่มีเหตุบังเอิญนะคะที่มาเจอกันค่ะ Motivation แม้ไม่ได้อยู่บนดวงจันทร์นะอย่างน้อยก็ยังได้อยู่ท่ามกลาง ของหมู่ดาวนะคะ ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ มุ่งไปสู่เป้าหมายนะคะ Mission to the Moon ค่ะ Healing เยียวยารักษากายใจตนเอง โปรยสิ่งเก่าๆออกสู่สายน้ำลำธารสายกว้างใหญ่นะคะเยียวยาตนเองเรียบร้อยแล้วก็ ลุกขึ้นมานะพักฟื้นคืนไข้ได้แล้วก็เยียวยา นะ คนที่จะมาร่วมใช้ชีวิตร่วมกันต่อไป ปรับตัวปรับทัศนคติ ก็รอดนะ คนมีประเด็นค่ะ คนมีประเด็นนะคะ ชีวิตจะสมดุลลงตัวเอาอีกแล้วนะคนโสดกับคนมีประเด็นนี่นะเพื่อนค่ะ นะ ความรักนะ จิตใจก็มีสองด้านมีข้างขึ้นก็มีข้างแรมนะคะ มีบุญเก่าบารมีเก่านะคะ มีประเด็นก็อย่าหวั่นไหวและไหวหวั่นนะคะ มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้กับอีกฝ่ายหนึ่งเขาถึงได้มาอุปถัมภ์นั่นเนี่ยท่านพี่ค่ะ มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติ ต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศนะคะ แสวงหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตนี่แหละ ไปพบคนมารักจริงหวังแต่งนี่แหละนะ ปัญหาก็คลี่คลายไปตามวันเวลาค่ะ ตนเองก็ได้ ทำการงานเกี่ยวข้องสตรีนะคะ งานบุติกค่ะ งานเครื่องสำอาง งานถูกโฉลกโชคเฉลา งานเกี่ยวข้องกับเสริมสวยเครื่องสำอางนะ ดูแลสุขภาพ ได้ พบกับรักนี้แล้วก็ได้เป็นความรัก นะคนมีประเด็นนะ มีรักที่ไม่เปิดเผยอีกหนึ่งแล้วนะ แต่อีกหนึ่งที่ ยอมรับแล้วก็คือท่านพี่นะรักหนึ่งอย่าไปขยายผลค่ะ ไปพบกับอีกรักนะคะ นะไม่สามารถเปิดเผย รักทางคอมพิวเตอร์ค่ะ รักออนไลน์ ตนเองก็ได้พบคู่นะคะ คู่ทางไกลนะ ผู้ที่สนับสนุนการงานก็คือ ผู้ รับราชการภายภาคหน้าเป็นใหญ่เป็นโตค่ะ คนนั้นแหละมาสนับสนุนนะให้ทำธุรกิจโรงงานหนักเหน็ดเหนื่อยใหญ่โตนะแบกหามต่อไป นะอีกรักหนึ่งนะท่านพี่เนี่ยนะ มาคู่เลยนะคะ อังคารราหูครูท่านทัก ครูท่านทักว่านะในเรื่องคู่มาเป็นคู่เลยนะคะ เอารักหนึ่งนั้นก็สนับสนุนการงานการเงิน แล้วก็มีความมั่นคงได้แต่งงานกันนะคะ อีกรักหนึ่งนั้นก็ลึกลับนะคะนะไม่สามารถเปิดเผยนะคะ เก็บเอาไว้เงียบๆค่ะรู้กันสองคนก็พอ ไปดูอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ รักที่ ไม่สามารถเปิดเผยได้ขยายผลออกไป ปรารถนา มาร่วมการงานแบกหามธุรกิจกรรมะใหญ่โตมาสนับสนุนเป็นกองเชียร์กันเนี่ยก็ ไม่ได้ ได้แต่คิดนะคะ ไปดูค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ เอ๊ะ มีเกณฑ์หนึ่งคนที่ถึงที่หนึ่งค่ะ ชีพจรลงเท้านะ คนที่มาใช้ชีวิตนอกถิ่นเกิดนะคะนะมีความเป็นเด็กนะคะ ร่าเริงนะคะขี้เล่นนะคะ คนเก่าของชาวคนมีประเด็นพฤษภนะคะ ขี้เล่นนะรักเด็กนะคะแวดล้อมโดยบุตรหลานบริวารตอนนี้ก็มีเกณฑ์ได้คู่ เป็นคนอ่อนวัยกว่านะ สลับเปลี่ยนหมุนเวียนในเรื่องคู่นะคะ มีความร่าเริงค่ะ ทำการงานนี่ก็ ทำงานออกท่าออกทางนะคะทำงานในแหล่งท่องเที่ยวค่ะในการเงินนี่ก็ เป็นเศรษฐีเศรษฐีขี้เหนียวด้วยนะอยู่ในมุมวังเวง ว่าเวเววะวังเวงวิเวกวิเวโหนะคะคนเก็บตัวลาภผลนี่ก็ได้ลาภจากทางไกลนะได้ดีนอกถิ่นเกิดนะคะเกณฑ์เป็น คนพื้นเพถิ่นหนึ่งมาใช้ชีวิตณอีกถิ่นที่นะคะได้ลาภจากการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ คนที่มาสนับสนุนการเงินนี่ก็ ฟูลมูนปาร์ตี้นะคะได้ลาภในมุม อันไกลโพ้นนะคะเกี่ยวข้องกับ นะ สถานที่ผู้คน แปลกหน้าแปลกถิ่นวนเวียนมาให้เขาได้มีการเงินเก็บออมนะคะ เคยถามบ้างไหมว่า มีเงินในบัญชีเท่าไร มีพอได้ใช้จ่ายนะ คนเงียบนะคะ คนแปลกหน้าแปลกถิ่นนะคะ เห็นไหม เป็นคนที่ เชื่อมั่นในตนนะก็มีคู่แล้วนะ คู่นี้ก็ ไม่ผูกมัดนะคะ พบแล้วก็ มีความสุขในมุม จินตนาการสร้างสุขของเขาได้ลาภ ในมุมที่ สงบเงียบนะคะ ถ้าจะแวะเวียนไปนี้ ก็ ต้องเสียเงินเยอะหน่อยนะสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ ดูดซับนะ ได้ลาภ จากทางไกลนะถิ่นที่ที่ผู้คน แปลกหน้าแปลกถิ่นคนต่างถิ่นต่างแดนแวะเวียนไปให้การเงินรายได้เขานะคะ รักเด็กนะคะ เป็นบุคคลที่มีทัศนคติ ที่ปรับตัวเข้าหา พื้นเพที่อยู่นะก็รอดนะคะแต่เป็นคนที่ เก็บตัวนะคะได้ลาภการเงินจาก ทางไกลค่ะ มีคู่แล้วก็ไม่เปิดเผยนะคะ แนวโน้มให้กับเพื่อนๆชาวพฤษภธาตุดินคนมีประเด็นนะคะ อันนี้ก็ได้ลาภจากพระนะคะพระผู้ใหญ่นะคะเป็นมรดกตกทอดตนเองก็ได้ลาภที่จะนำพาให้ชีวิตได้ค้นพบความสุขสงบมาเยือนนะก็ได้บริหารงานรูทีน งานประจำนะได้ลาภจากผู้ใหญ่นะคะ พบคู่นี่ก็เป็นรุ่นพี่นะคะ ได้ตนเองก็ได้บริหารการงาน ก็มีบริวารนะสมดุลลงตัวกับชีวิตแล้วนะคะ ได้แต่งงานกันตามประเพณีค่ะ มีเกณฑ์ได้พบกับพ่อไม้แม่ไม้ลูกติดมาด้วยนะ ผ่านการหย่าร้างมาแล้วค่ะนะ ชีวิตสมดุลลงตัวแล้วนะ แต่ก็อีกคนไกลนะก็ เป็นการมาพบเจอกันนะเข้าถึงลึกซึ้งก็ผันแปรไปแล้วนะ คิดใหม่นะทันสมัยใหม่ก็จะได้ พบกับ ความสุขรุ่งเรืองนะ อันนี้ก็ได้คู่มีเกณฑ์ชาวต่างชาติต่างถิ่นนะมาเป็นคู่นะแต่ ได้อีกคนนะคะคนนี้แหละค่ะ เนี่ยคนที่ผ่านความรักผิดหวังมานะตนเองก็สบายแล้ว ดูผู้คนรายล้อมก็ทำอะไรนะอย่าดูนานนะ ได้เวลาก็ พักฟื้นคืนไข้ให้แล้วนะพบคู่ก็ได้มีบุตรร่วมกันแล้ว นะเดินหน้าต่อไปสู่ความรุ่งเรืองก้าวหน้าเข้มแข็ง ขึ้นก็ได้พบกับ สิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้นะไม่ได้สิ่งที่ปรารถนาจะได้ก็ได้แล้วนะคู่กับปัตตนินะ มาเป็นคู่เลยค่ะ นะมาเป็นคู่ให้เลือกก็คู่เนื้อนาบุญคู่ที่มาสนับสนุนตนเองนั่นก็คือคู่ที่มากระตุ้นเป็นกองเชียร์การเงินความมั่นคงมีบุตรหลานร่วมกัน แต่อีกคนนั้นก็นะเนี่ย ไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตนะเพราะ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ของเราเองนะคะ ไม่ได้คู่ที่ สมหวังนะคะ ในดีมีเสียในเสียก็มีดีนะ มีได้ก็ต้องมีเสียนะ ยังไงก็ได้นะคะเนี่ยได้คู่ค่ะนะ สิ้นสุดการรอคอยนะทำความดีงามต่อไปค่ะ ได้พบกับคู่ นะ ไม่สมหวังเรื่องคู่ค่ะ นะ ลาภที่ปรารถนานะลาภะนะ มรณะนะ มรณะไปอยู่ลาภะหารักลาภที่พัดพรากไม่ได้ ร่วมใช้ชีวิตกันทำยังไงก็เข้าหาคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะปล่อยวางค่ะนะ เศร้าเลย เข้าหาธรรมะค่ะ ให้กำลังใจตนเอง อย่างน้อยก็ได้ อย่างเสียอย่างค่ะเป็นเรื่อง กรรมเก่านะคะ เรื่องคู่ค่ะ ทำไมต้องมาเป็นคู่ด้วยฮะ Freedom อิสระเสรีเหมือนนกน้อยโบยบินออกสู่โลกกว้างนะคะ ออกจากกรงขังเขาแล้วนะคะ นะออกจากกรงขังค่ะ อย่ามัวแต่ นะเนี่ย คิดถึง ถึงคิดก็คิดถึงนะ คิดถึงคนที่ไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตกันนะคะลาภค่ะ ลาภที่หายไปณสถานที่วังเวงวิเวกวิโหเหโหนะคะ เป็นเรื่องของบุญธรรมกรรมเก่านะคะ นะปลูกอะไรไว้ก็ได้เช่นนั้นนะ อย่างน้อยก็ มีแต่ได้ลาภไม่มีเสียนะคะ แต่เขาคิดเขาว่าเขาเสียลาภไป ให้กำลังใจที่ตนเองนะ humility นะคะ เข้าใจตนเองและเพื่อนมนุษย์ ปัจจัย4ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมนะ ที่เหลือก็คือกำไรชีวิตค่ะ Knowledge มีสติก็เกิดปัญญานะคะ ให้เข้าหาคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ บรรเทาความเศร้ากับลาภที่เสียไปค่ะ ทานตำรับตำรานะคะ มีกิ่งก้านสาขาเป็นร่มเงาของตนเองและญาติมิตรต่อไปค่ะ มันเพียรซื้อศีลสวดมนต์ ภาวนานะคะ กับลาภที่ได้มา ไม่มีใครได้ทุกอย่างหรอกหนานะ อย่างน้อยเขาก็ ให้ในสิ่งที่ นะ นี่แหละนะ ได้ลาภค่ะ ได้อย่างเสียอย่างนะคะ